อิจฉาเวอร์ แอนโทเนียโพซิ้ว ถูกผู้ใหญ่ใจดี เปย์บัตรช้อปปิ้งได้ทั่วโลกให้ เป็นที่รักของชาวไทยทั้งประเทศไปแล้วล่ะค่ะสำหรับแอนโทเนียโพซิ้ว รองอันดับหนึ่ง Miss Universe สองพันยี่สิบสาม หลังจากที่แอนเดินทางกลับมายังประเทศไทย ทางคุณแอลสุภลักษณ์อัมพุทธ ประธานกรรมการบริหารเดอะมอลล์กรุ๊ปและ เอ็ม District เจ้าของเดอะมอลล์ เอ็มโพเรียม เอ็มคอร์เทีย เศรษฐีนีที่มีทรัพย์สินอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน ล้านบาท เป็นลำดับที่ สิบห้า ของไทย ยังเป็นแม่งานจัดงานต้อนรับแอนโทเนียกลับบ้านอย่างยิ่งใหญ่ ล่าสุดแอนโทเนียได้ออกงานอีเวนต์เปิดตัวสินค้า นอกจากนี้เธอยังได้รับความเอ็นดูจากคุณแอล ยังได้มอบของขวัญให้กับแอนโทเนีย โดยคุณแอลได้เผยว่า เจอกับแอนที่งานเขาดาวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และยังให้บัตรวีซ่าช้อปปิ้งทั่วโลก บัตรช้อปปิ้งวีซ่า คุณแอลให้แอนใบแรกในไทย ไปช้อปปิ้งที่ไหนก็ได้ในโลก ถ้าใช้บัตรนี้คุณแอลจ่ายให้เอง ทั้งบอกว่าแอนเป็นลูกสาวอีกคนไปแล้ว สมกับเป็นลูกรักจริงๆ เปย์หนักมากค่ะ